คุณกำลังฟัง lumpsum พอดแคสต์ lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกับรายการสลัดหนี้นะครับ โดย lumpsum พอดแคสต์นะฮะดำเนินรายการโดยผมหนึ่งสราพงษ์นันติวงศ์นะครับ วันนี้เรายังอยู่กับสินเชื่อรถแลกเงินนะครับ สินเชื่อรถแลกเงินคืออะไร ผมจะสรุปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเคยเล่าไปแล้ว หลายครั้งนะครับ ก็คือสินเชื่อสำหรับคนมีรถ มีเล่มทะเบียนที่ผ่อนหมดแล้ว ปลอดภาระสามารถกู้ได้ทั้งรถยนต์ รถกระบะ มอเตอร์ไซค์ รถบรรทุก โดยที่ผู้กู้สามารถนำเล่มทะเบียนรถมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน อนุมัติปุ๊บรับเงินเลย มีรูปแบบสัญญาเป็นสัญญากู้ยืมเงินนะครับ สินเชื่อรถแลกเงินนะครับ ผู้ขอสินเชื่อยังใช้รถได้เหมือนเดิม ครอบครองรถได้ตามปกติ เหมาะกับพี่ๆที่ต้องการเงินสดเงินด่วนแบบฉุกเฉิน เพื่อใช้จ่ายส่วนตัว ใช้จ่ายฉุกเฉิน เสริมสภาพคล่องทางธุรกิจ หรือเสริมสภาพคล่องตอนที่มันกำลังขาดอยู่นะฮะ เหมือนเงินขาดมืออะไรเงี้ย รถแลกเงินช่วยท่านได้นะฮะ โดยจะกำหนดชำระค่างวดเป็นรายเดือน ผ่อนจนครบสัญญาตามที่กำหนดแล้ว บริษัทก็จะส่งเล่มทะเบียนรถคืนให้ตามปกติ สำหรับการจำนำทะเบียนรถหรือสินเชื่อทะเบียนรถแบ่งเป็นสองประเภท นี่คือสิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือ หนึ่ง แบบโอนเล่ม สอง แบบไม่โอนเล่มนะครับ ไอ้เล่มที่ว่านี่ก็คือเล่มทะเบียนรถนะครับ แบบไม่ต้องโอนเล่มก็คือเราต้องนำเล่มทะเบียนรถมาฝากไว้กับผู้ให้บริการสินเชื่อ ไว้ใช้เป็นหลักประกันในการขอกู้สินเชื่อ ชื่อบนสมุดรถก็ยังเป็นชื่อของเราอยู่เหมือนเดิม ไม่มีการโอนเปลี่ยนชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ เล่มทะเบียนของพี่ๆก็ยังเป็นของพี่ๆเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ แล้วแบบนี้เราจะเลือกรูปแบบไหนดี ก็แนะนำว่าถ้าพี่ๆนะ รีบใช้เงินให้เลือกสินเชื่อจำนำทะเบียนรถแบบไม่โอนเล่ม แต่ถ้าไม่รีบร้อนก็ให้เลือกแบบโอนเล่มไปก็ได้ เพราะว่าทั้งสองอย่างมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับ ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือการคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับ คือแบบไม่โอนเล่มทะเบียนเนี่ย อัตราดอกเบี้ยจะสูงกว่า แต่จะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก มีข้อดีคือถ้ามีเงินมาโปะปิดก่อนก็ไม่ต้องจ่ายดอกในส่วนที่เหลือ ส่วนแบบโอนเล่ม ก็จะเหมือนเราเอ่อ ไปซื้อรถ มือสองอะนะ ดอกอัตราดอกเบี้ยจะคิดแบบ fix แต่ข้อดีคือ rate มันจะต่ำกว่า แบบลดต้นลดดอกอย่างแน่นอนก็คือมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือระยะเวลาในการดำเนินการ แบบไม่โอนเล่มเนี่ยประมาณ สามวันก็น่าจะ รู้ผลอนุมัติหรือไม่อนุมัติแล้วนะฮะแต่แบบโอนเล่มอ่ะต้องใช้เวลาดำเนินการก็คือประมาณเจ็ดวันทำการ รูปแบบสัญญาอันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่เล็กหรอก คือแบบไม่โอนเล่มเนี่ย สัญญาเงินกู้จะไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่แบบโอนเล่มจะมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะรวมในยอดจัดแล้วก็ดอกเบี้ยทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าแบบไหนเหมาะกับใครนะครับคือแบบไม่โอนเล่มอ่ะเหมาะกับคนที่ต้องการเงินด่วน ต้องการ ผ่อนจ่ายแบบอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกแล้วก็ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะ ส่วนแบบโอนเล่มสำหรับคนที่รอได้ไม่รีบใช้เงิน เราจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่านะครับแต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในแง่ของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมมาด้วยนะครับ ผมขอหยิบยกตัวอย่างจาก เว็บไซต์สมหวังเงินสั่งได้แล้วกันนะฮะเพราะพอดีเขา ยกตัวอย่าง การคิดคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆของรูปแบบ สินเชื่อรถแลกเงิน ทั้งสองแบบเนี่ยนะฮะก็คือแบบโอนเล่มและไม่โอนเล่มนะฮะโดยเขาสมมุติว่า เอารถเก๋ง Honda City นะ ไปจำนำวงเงินสินเชื่อประมาณ สามแสน บาท ต่างกันตรงไหนมั่ง อันแรกนะ ระยะเวลาในการผ่อนแบบไม่โอนเล่ม สี่สิบแปด เดือนแบบโอนเล่ม สี่สิบแปด เดือนเท่ากันนะครับ อันที่สองอัตราดอกเบี้ยนะ แบบไม่โอนเล่มเขาจะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็แบบโอนเล่มจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทีนี้พอมาคิดคำนวณแล้วก็ แบบไม่โอนเล่มไม่เสียภาษีไม่เสียแวตนะฮะ แบบโอนเล่มเสียแวต ก็คือ สามแสน เนี่ย ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ทีนี้ค่างวด แบบไม่โอนเล่มนะ ค่างวดรวมอัตราดอกเบี้ยที่เฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ สี่สิบแปด เดือนก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันยี่สิบ บาท แบบโอนเล่ม จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันยี่สิบห้า บาทโดยในจำนวนนี้ จะประกอบด้วย เจ็ดพันห้าร้อย นะซึ่งเป็นค่างวด บวกกับ แวตอีก ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะฮะ เนี่ยมันเอาไปเฉลี่ยรวมมาแล้วค่างวดอาจจะไม่ต่างกันแต่ว่ารายละเอียดข้างในมันต่างกัน อีกอันหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายนะครับแบบไม่โอนเล่มไม่มี เพราะมันไม่ต้องโอนเล่มเนาะแต่แบบโอนเล่มจะมีค่าโอนทะเบียน ประมาณ สามพัน บาท ก็ค่าประกันชั้นหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อีกข้อคือ การปิดบัญชีงวดที่สิบสองกรณีผ่อนสิบสองเอ้ยผ่อนสี่สิบแปดเดือนนะครับ แบบโอนเล่มเงินต้นจะเหลือประมาณ สองแสนสามหมื่น เนี่ยผ่อนไปสิบสองงวดแล้ว แต่แบบโอนเล่มเงินต้นจะเหลือ สองห้าสามศูนย์หนึ่งสาม บาทก็คือ สองแสนสามหมื่น นั่นแหละฮะ ดอกเบี้ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มีแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าร้อยยี่สิบห้าบาทเมื่อกี้คูณสามสิบหกเดือนนะฮะเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะฮะก็เกือบเกือบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็ดอกเบี้ยลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ยอดรวมปิดบัญชีประมาณ สองแสนเจ็ดพัน นะครับจะเห็นว่าถ้าจะปิดบัญชีในงวดที่สิบสองนะ แบบไม่โอนเล่มจะถูกกว่า ก็จะเหลือประมาณ สองแสนสามหมื่น แต่แบบโอนเล่มก็อยู่ประมาณ สองแสนเจ็ดพัน นะครับ เนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่า แบบไม่โอนเล่มและแบบโอนเล่มมีส่วนต่างกันอยู่ประมาณ สามหมื่น นะฮะ ก็คือเทียบง่ายๆ การเลือกจำนำสมุดรถนะฮะแบบไม่โอนเล่ม หากต้องการโปะปิดบัญชีก่อนจะเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าแบบโอนเล่มประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่า ท่านสะดวกแบบไหนในการไปขอกู้ตั้งแต่แรกนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ยกตัวอย่างมาให้ดูกัน มาสรุปกันอีกรอบแล้วกันนะครับ สำหรับข้อดีของสินเชื่อจำนำทะเบียนรถหรือรถแลกเงินในแต่ละรูปแบบนะครับ อันแรกก็คือแบบไม่โอนเล่มนะ ข้อดีอันที่หนึ่งคือชื่อในเล่มทะเบียนจะไม่เปลี่ยนผู้กู้ยังถือกรรมสิทธิ์รถเหมือนเดิมแค่ฝากเล่มไว้กับบริษัทผู้ให้บริการสินเชื่อเท่านั้น สอง ได้เงินไว จำนำทะเบียนรถแบบไม่โอนเล่มไม่ยุ่งยากเมื่อไม่ต้องโอนเล่มสมุดก็ยังสวยไม่ต้องโอนไปมาระหว่างผู้ให้บริการสินเชื่อ กับตัวเจ้าของรถที่อยากกู้ไม่ต้องเสียเวลามา โอนรถไม่ต้องเสียค่าโอนรถไม่ต้องเสียค่าอากรในการโอนรถ ไม่ต้องไปทำธุรกรรมที่ขนส่งให้เสียเวลา สาม แบบไม่โอนเล่มอ่ะไม่ต้องแบกภาระภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะจ๊ะ สี่ ได้รับอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกกรณีต้องการปิดบัญชีก่อนกำหนด จะคิดดอกเบี้ยสิ้นสุดณวันที่ลูกค้าปิดบัญชีเท่านั้น ไม่ต้องไปรวมกับดอกเบี้ยในในปีที่เหลือนะครับ อันเนี้ยเหมาะกับคนที่มีรถรีบใช้เงินด่วนมีแผนโปะปิดบัญชีก่อนกำหนดแล้วก็ค่าใช้จ่ายทุกอย่างจะถูกกว่านะครับ สำหรับข้อดีของสินเชื่อ รถแลกเงินแบบโอนเล่ม หนึ่ง มีโอกาสได้วงเงินกู้สูงกว่าเพราะว่า หลักประกันไปอยู่กับเขาแล้วนะสองได้ดอกเบี้ยที่ดีกว่าไม่โอนเล่ม อัตราดอกเบี้ยจะถูกกว่าเพราะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบ fixed rate นะครับสามเมื่อได้อัตราดอกเบี้ยต่ำก็จะทำให้ผ่อนชำระสบาย เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ไม่รีบรอได้และต้องการดอกเบี้ยคุ้มค่ามีเงินกู้ไว้สำรองใช้จ่าย อันสุดท้ายคืออัตราดอกเบี้ยผันแปรตามปีรถ หมายถึง การจำนำเล่มรถใหม่ๆอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำกว่าแบบไม่โอนเล่ม จะทำให้ผ่อนค่างวดสบายกว่าส่วนรถที่เก่า การกู้แบบโอนเล่มจะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าแบบไม่โอนเล่มนะครับดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับรถของท่าน ขึ้นอยู่กับ ความต้องการใช้เงินว่ารีบมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ แผนในอนาคตว่าจะ ผ่อนชำระไปนานแค่ไหนแล้วก็จะปิดไวหรือไม่นะครับ อันนี้คือคร่าวๆของรูปแบบในการขอสินเชื่อรถแลกเงินระหว่างโอนเล่มกับไม่โอนเล่มนะครับ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณที่รับฟังมา เกือบสิบนาทีแล้วนะ รักษาสุขภาพกันด้วยครับสวัสดีครับ